พี่ๆภาพนี้หนูอยากจะบอกว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่ยังลังเลนะคะ ว่าจะสั่งหรือไม่สั่งดีนะคะหนูบอกเลยว่าช้าหมดอดนะจ๊ะเพราะว่าภาพนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่เติมสต็อกนะพี่นะ นี่เลยค่ะ มารีวิวภาพพิมพ์ลายนะคะ ภาพในหลวงกับนี่ภาพนี้ได้อยู่ทั้งหมดนะคะ50สีค่ะ สีคือสวยมาก บอกเลยว่าตึงนะคะ แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่เป็นแพ็กเกจเดียวกันกับภาพพระพิฆเนศนะคะพี่ๆท่านไหนที่เคยปักภาพพระพิฆเนศนะ คือแพ็กเกจเดียวกันเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าสวยมากไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพาราอยู่ที่ โทษทีค่ะ300กว่าบาท300นิดๆนะเพราะว่ามีจริงๆทุกคนหนูเคยสั่งทำภาพให้ลูกค้านะราคาเกือบ1ใบเทาเลยนะพี่ๆเพราะฉะนั้นก็รีบกดรีบเก็บได้เลยนะ นี่ พิมพ์ลายสวยมากชัดมากต้องมีจริง ๆนะคะหมดแล้วหมดเลยหนูไม่เติมสต็อกนะพี่นะเพราะว่าอย่างนั้นก็ต้องมารีบเก็บรีบกดได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพร้อมส่งจ้า